พี่ต้นทำอะไรคะ
อ้าว กำลังคัดหัวบอนสีเลยครับ สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวนคุณกวาง Channel นะครับก็มีหัวบอนสีมาแบ่งเยอะเลยนะครับ เนื่องจากว่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เรานะครับเอาหัวบอนขึ้นมาพักไว้นะครับ ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า ไปถึงลูกค้าเนี่ยสามารถพร้อมผ่าได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับมีแต่หัวใหญ่ๆเห็นไหมครับนี่เบอร์เฮิมเบอร์เฮิมทั้งนั้นเลยนะครับต้อนรับหน้าหนาวนะครับ แล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel นะครับนี่เราจะแบ่งหัวบอนสีนะครับ พวกนี้เป็นลูกไม้นะครับ เป็นลูกไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่นะครับไม่มีชื่อนะครับ เป็นลูกไม้ที่เราผสมเองนะครับ แล้วก็โตแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีที่ไปนะครับ <laughs> สวนของเราไม่มีตู้เก็บเราก็เลยไปโละออกมานะครับ เห็นไหมครับ มีแต่หัวใหญ่ๆนะครับ เราจะแบ่งหัวบอนสีนะครับใน อี พี นี้ราคานะครับต้อนรับปีใหม่กันเลยนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ในราคาพิเศษเพียงหัวละสิบบาท
หัวละสิบบาทนะคะ
หัวละสิบบาทนะครับ เราจะไม่ขายราคาสูงนะครับ แต่เราจะแบ่งให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นของขวัญปีใหม่กัน ใครสนใจเอาไปทำจำนวน ไปลองฝึกผ่ากัน แล้วก็อยากได้นะครับ เอาไปถ้าไม่ผ่าก็เอาฝังดินลงอย่างนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ
จริงๆปลูกก็ได้นะ
อีกวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใครสนใจนะครับ แนะนำเลยนะครับว่ารีบๆเลยนะครับ มีจำนวนจำกัดน่าจะ
บาทนะครับมีไหม
ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ค่าส่งมาเหมาเช่นเดิมนะครับเอ่อห้าสิบบาทตลอดสายนะครับ เอากี่หัวก็ได้นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบอนสีแล้วกันนะครับ ว่า อี พี นี้มีต้นอะไรมาแบ่งปันกันบ้างครับชมกันเลยครับสำหรับบอนสีเช้านี้นะครับ
มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ
มีต้นอะไรบ้างนะครับ เราเปิดกันด้วยเพชรพระนครสวยมากเลยนะครับ นี้ใครยังไม่มีเพชรพระนครนะครับเอ่อต้นนี้เป็นกระถางเอาไปขึ้นกระถางหกได้เลยนะครับ ตั้งแม่ได้สวยมากๆเลยนะครับ เพชรพระนครราคาพิเศษเลยนะครับ เช้าวันนี้นะครับจากปกติเคยขายสองร้อยนะครับ เอาไปในราคาเพียงแค่แปดสิบบาทครับ เพชรพระนครแปดสิบบาทนะครับ สวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
หูด่างจึ้งเลยนะครับแปดสิบบาทนะครับ หายากนะครับเลยนะครับ
สวยมากนี่
นี่เพชรพระนครแปดสิบบาทนะครับ แล้วเราก็มีสีกาญจนาภิเษกนะครับ นี้ตัวนี้เป็นเจนหนึ่งนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ผมมีอยู่สามกระถาง สีกาญจนาหนึ่ง สอง สามนะครับ แบ่งกระถางละยี่สิบบาทนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ราคาแบ่งปันเบาๆนะครับ ให้ เอฟ ซี ไปเลี้ยงกันนะครับ แล้วก็ต้นนี้เป็นเทพอักษราด่างสวยมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เทพอักษราผมแบ่งอยู่ที่ราคานะครับ นี่ ยี่สิบห้าบาทครับ ยี่สิบห้าบาท เทพอักษรานะครับ ด่างสวยด้วยนะครับ นี่ และต้นนี้ก็จะเป็นมณีเมืองนนท์มีสองต้นเนาะ มณีเมืองนนท์มีสองกระถางนะครับ เห็นไหมครับ แบ่งกระถางละ สามสิบบาทนะครับ มณีเมืองนนท์น่าสวยมาก นี่ด่างด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ด่างด้วยนะครับนี่ด่างทั้งสองต้นเลยนะครับ นี่มณีเมืองนนท์ผมนะครับ นี่ต้นละสามสิบบาทสวยมากเลยนะครับ นี่ และต้นนี้เป็นลูกไม้ใบหอกครับ ใครสนใจอยากได้ก็เอาไปในราคาพิเศษเพียงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ และต้นนี้นะครับก็จะเป็นบอนสีที่สวยมากนะครับ มีชื่อว่าสีเลิกงามนะครับ แบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ สองร้อยไม่ขายนะครับ ขายหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองรีบๆเลยนะครับ และต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะครับสวยมากเห็นไหมครับนี่อุ้ย
สวยมากๆเลยค่ะ
ต้นนี้น่าจะผ่าแผงมาด้วยนะครับลูกไม้ต้นนี้เอาไปห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทราคานี้น่าสนใจรีบเลยนะครับรีบเลยนะครับและต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะครับสวยเนาะเห็นไหมด่างด้วยเห็นไหมครับเพชรสุวรรณโชติต้นนี้เอาไปสามสิบบาทก็พอครับแบ่งกันนะครับแบ่งกันไปเลี้ยงนะครับและต้นนี้นะครับเป็นบอนแรเทมปีหกสี่นะครับไม่มีไม่ได้นะครับยอดมงกุฎนะครับสวยมากนะครับนี่เห็นไหมครับยอดมงกุฎเอาไปยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทสวยเนาะ และต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะครับเห็นไหม โอ้เป็นใบสวยๆเลยนะครับเป็นใบผิวๆนะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียงยี่สิบบาทนะครับต้นนี้มีชื่อว่าไกลทองประเสริฐนะครับสวยมากนะครับต้นใหญ่แล้วด้วยนะครับนี่เอาไปในราคาพิเศษเพียงหกสิบบาทนะครับหกสิบบาทต้นเบลเลอร์เลยนะครับนี่
และต้นนี้เป็นบอน
และบอนสีต้นนี้มีชื่อว่านพเก้านะครับนี่นพเก้าเอาไปในราคาพิเศษเพียงสามสิบบาทนะครับนพเก้านะครับและบอนเก่าต้นนี้นะครับ โอ้ค่อนข้างทำยากนะครับเพราะว่าหรือน่าจะเหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับต้นนี้มีชื่อว่าวังทองนะครับวังทองนะครับบอนเก่าๆเลยนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะครับกระดูกวิ่งสีดำสวยมากเลยนะครับนี่อ่ะให้ในราคาพิเศษนะครับวังทองเช้านี้นะครับห้าสิบบาทนะครับค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับเพราะว่าของผมก็หมดแล้วนะครับเอาไปเลยนะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราไปชมต้นต่อไปกันเลยนะครับ
ต้นต่อมานะคะจะเป็นโวเคโนนะคะ กระถางนี้นะคะ เอาไปราคา ยี่สิบบาทพอค่ะต้นนี้นะคะ แล้วก็จะมีพลอยบดินด้วยนะคะ พี่ๆค่ะพลอยบดินนะคะเผื่อพี่ๆอยากได้นะคะ ต้นนี้นะ กระถางนี้นะคะ หนูให้ราคา สามสิบบาทนะคะพลอยบดินนะคะ แล้วก็จะมีปราสาททองด้วยนะคะ พี่ๆขานะ ปราสาททองนะคะ เหมือนเหมือนมีสองต้นนะคะ กระถางนี้นะคะ เหมือนมีสองต้นนะคะ ปราสาททองนะคะ หนูให้ราคา สามสิบห้าบาทนะคะ พี่ๆค่ะ แล้วก็จะมีต้นนี้ชื่ออะไรนะคะ พี่ต้น
เทวกรรม
เทวกรรมนะคะ เทวกรรมรังรักนะคะ ต้นนี้นะคะ ให้พี่ๆไปราคา สามสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็จะมีอ่าบอนสีที่เป็นแบบว่าใบกลมนะคะ พี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวกวางพาชมนะคะ อันนี้กวางจะทำเป็นแม่พันธุ์ก่อนนะคะ พี่ๆเดี๋ยว แบ่งพี่ๆนะคะ เอาความสวยน้องมาให้พี่ๆชมนะคะ พี่ๆค่ะ ส่วนมาก หัวที่แบ่งไปก็จะเป็น เป็นเป็นประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้แหละ
คือจะเป็น
ปะปนกันไป
บอนบอนที่ที่กวางคัดไว้นะคะ พี่ๆค่ะ แล้วก็จะมีส่วนมากจะเป็นใบกลมนะคะ แล้วก็ใบไทยนะคะ หัวนะคะต้นนี้เดี๋ยวทำจำนวนแล้วแบ่งพี่ๆนะคะ เอาความสวยมาโชว์นะคะพี่ๆค่ะ
แต่ถ้าใครอยากได้ก็จีบได้นะครับราคาราคาสูงอยู่
อ่ะ อ่ะพี่ต้นบอกว่าจีบได้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจต้นนี้ก็สามารถ
หลังไมค์หลังไมค์
อ่าทักข้อความเข้ามาหาถามพี่ต้นได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวกวางพาไปชมบอนสีต้นต่อไปนะคะจะเป็นอ่าปักษาพนาวันนะคะ
ต้นนี้กันเลยค่ะ
พี่ๆค่ะฟอร์มน้องสวยมากๆเลยนะคะต้นนี้ไซส์โตมากๆแล้วนะคะ กวางอ่าให้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมานะคะ จะเป็นหลวงตาเมืองนะคะ พี่ๆค่ะนะคะ แบบนี้นะคะพี่ๆขากระถางนี้นะคะหนูให้ราคาสามสิบบาทนะคะพี่ๆขาต้นต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้อะไรนะคะพี่ต้น
หลวงตาเมืองเหมือนกัน
หลวงตาเมืองเหมือนกันนะคะพี่ๆขาราคาสามสิบบาทนะคะพี่ๆขาสามสิบบาทนะคะนี่ก็จะเป็นพลอยบดินเหมือนกันนะคะพี่ๆขาต้นนี้จะเป็นไซส์โตแล้วนะคะเหมือนจะแผงนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะกำลังสวยเลยนะคะกระถางนี้นะคะกวางขอราคาที่สี่สิบบาทนะคะไซส์โตแล้วนะคะสี่สิบบาทนะคะจะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขาน้องก็จะมีสีเขียวนะคะสีเหลืองด้วยนะแล้วก็จะมีด่างด่างขาวด่างเขียวนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะกวางขอราคาที่สามสิบห้าบาทนะคะสามสิบห้าบาทนะคะน้องเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขา
ต้นนี้นะคะ
แล้วก็จะมีอ่า นพเก้านะคะพี่ๆขา นี่นะคะนพเก้าต้นนี้นะคะหนูให้ราคายี่สิบบาทนะคะ นพเก้ายี่สิบบาทนะคะต้นต่อมานะคะอันนี้จะเป็นหลวงปู่สิทธิ์นะคะพี่ๆขากระถางโตแล้วนะคะหลวงปู่สิทธิ์นะคะต้นนี้นะหนูให้ราคาสามสิบห้าบาทนะคะพี่ๆขาน้องมีแข้งด้วยนะแบบนี้นะคะสามสิบห้าบาทนะคะพี่ๆขาต้นต่อมานะคะก็จะเป็นอาสีกาญจนานะคะสีกาญจนาพี่ต้นให้ราคาเท่าไหร่นะคะสามสิบบาทใช่ไหมคะนี่นะคะต้นนี้หนูก็ให้ราคาสามสิบบาทนะคะฝั่งนี้นะคะแล้วก็จะมีอ่าเกาะเกร็ดด้วยนะคะพี่ๆขาเกาะเกร็ดกระถางนี้นะ
ค่ะพี่ๆค่ะ
ให้อ่า เอฟ ซี ไปเลยนะคะราคาสามสิบบาทนะคะ เกาะเกร็ดนะคะแล้วก็จะมีอ่าศิราหุ้มทองด้วยนะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นหน้าทองนะคะพี่ๆค่ะน้องทองทุกใบทุกทุกใบเลยนะคะเป็นศิราหุ้มทองผ่าผ่ามาจากศิราหุ้มทองนะคะน้องก็จะมีสีทองแบบนี้นะคะเกือบทุกใบเลยนะคะเหมือนเหมือนจะแผงนะคะพี่ๆค่ะเผื่อพี่ๆอยากได้นะคะกระถางนี้นะคะกวางให้ราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะศิราหุ้มทองนะคะน้องสีทองเกือบทุกใบเลยนะคะพี่ๆค่ะให้ดูนะคะอย่างนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะศิราหุ้มทองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็จะมีอ่าต้นนี้นะคะพี่ๆค่ะพี่ต้นค่ะต้นนี้ชื่ออะไรนะคะ
ศิลาจักรพรรดิ
ศิราจักรพรรดินะคะพี่ๆขาน้องด่างสวยมากๆเลยนะคะแบบนี้นะใบใหม่คือสวยมากๆเลยนะคะอ่าฟอร์มนี้หนูให้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาศิราจักรพรรดินะคะ
หายากนะครับศิลาจักรพรรดิทำยากด้วยนะครับนี่ถ้าจะด่างอย่างนี้นี่แล้วคอมแพคอย่างเงี้ยเก็บไปประกวดได้เลยนะครับแนะนำนะครับร้อยห้าสิบเท่านั้นถูกมากนะครับแต่ก่อนต้นแล้วโอ้โหหลายพันเลยนะครับและผมก็เซอร์ไพรส์พิเศษนะครับสำหรับบอนใบไผ่นะครับนี่งามแต้ๆเจ้านี่เห็นไหมครับด่างด้วยสวยด้วยนะครับผมให้พิเศษนะครับต้นนี้กระถางนี้นะครับจากราคาปกติสองร้อยกว่าบาทนะครับไม่เอานะครับให้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel พิเศษไปเลยนะครับนี่แปดสิบบาทนะครับ แปดสิบบาทเซอร์ไพรส์ไปหนึ่งต้นนะครับใครไวใครได้นะครับจัดไปครับมีต้นเดียวครับ
ค่ะต้นต่อมานะคะก็จะเป็นอ่าลูกไม้นะคะกวางอยากแบ่งให้พี่ๆนะคะคือน้องสวยมากเลยนะคะเป็นลูกไม้ใบออกแบบสีแดงดำไปเลยนะพี่ๆค่ะแบบนี้นะคะ มีสีทองเข้าด้วยเล็กน้อยนะคะพี่ๆค่ะ ความพิเศษของน้องต้นนี้คือสวยมากๆเลยนะคะในกล้องอาจจะดูไม่ชัดนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกวางซูมให้ชัดๆนะคะพี่ๆค่ะนะคะ นี่นะคะ คือใบมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสีสวยมากๆเลยนะคะหลอดใหม่ก็คือขึ้นมาเป็นสีแบบอ่าสีแดงเลือดหมูนะคะอ่าต้นนี้นะคะพี่ๆค่ะพิเศษจริงๆนะคะให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางนะคะในราคาห้าสิบบาทนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะคะห้าสิบบาทนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวกวางพาไปชมบอนสีต้นต่อไปกันเลยนะคะก็จะเป็นลูกไม้นะคะไซส์โตมากนะคะอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะพี่ๆค่ะสีสวยมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะเผื่อพี่ๆอยากได้นะคะจะเป็นไซส์โตนะคะพี่ๆขานะคะราคาสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะกวางให้พี่ๆนะคะราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวกวางส่ง
ต้นต่อมาค่ะ
อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยให้นะคะราคา ค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะส่วนน้องต้นนี้นะคะก็จะเป็นบอนในตู้นะคะพี่ๆขาเหมือนกันกับต้นนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขานะกำลังสวยเลยนะคะต้นนี้เหมือนกันนะคะลูกไม้ต้นนี้นะคะสีสวยนะคะถ้าเกิดว่าเลี้ยงในตู้จะสีสวยกว่าเลี้ยงนอกตู้นะคะอันนี้จะเป็นบอนนอกตู้ทั้งหมดเลยนะคะในกระถางนี้นะคะต้นนี้นะคะเป็นในตู้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะกวางให้ราคาพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ส่วนของกวางนะคะราคาสี่สิบบาทพอค่ะต้นนี้นะคะสี่สิบบาทพอนะคะต้นนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพบกับบอนสีต้นต่อนะคะก็จะเป็นณเมืองนนท์นะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะกวางให้ราคายี่สิบบาทพอนะคะต้นนี้นะคะยี่สิบบาทนะคะณเมืองนนท์นะคะต้นนี้ก็จะเป็นณเมืองนนท์เหมือนกันนะคะแต่ว่าไซส์โตกว่านะต้นนี้นะคะหนูให้ราคาสามสิบบาทนะคะสามสิบบาทนะคะแล้วก็จะมีลูกไม้ด้วยนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะ
นี้นะไปกันเลยค่ะ
ลูกไม้ต้นนี้นะคะ กำลังกัดสีสวยเลยนะคะกระถางนี้นะคะหนูขอราคาสามสิบห้าบาทนะคะ สามสิบห้าบาทนะคะแล้วก็จะมีลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะคะน้องกำลังกัดสีนะคะพี่ๆขาแบบนี้นะ ราคายี่สิบห้าบาทนะคะต้นนี้นะคะแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นโวเคโนนะคะพี่ๆขานะ โวเคโนนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะ หนูให้ราคาต้นนี้นะคะราคาสามสิบห้าบาทนะคะสามสิบห้าบาทนะคะแล้วก็จะมีเก้าทับนะคะเก้าทับมีหลายต้นเลยนะคะอันนี้คือจะเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะน้องก็จะเป็นแบบนี้นะเก้าทับนะคะกระถางนี้นะคะหนูขอราคาเก้าทับต้นละสี่สิบบาทนะคะต้นนี้นะคะต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะเก้าทับนะคะราคาสี่สิบบาทนะคะเพราะว่ามีแต่ไซส์โตนะคะ ต้นที่สามนะคะ เก้าทับนะคะราคาสี่สิบบาทนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะ สี่สิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเก้าทับต้นไซส์เล็กนะคะ หนูขอราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ พี่ๆค่ะ แล้วก็จะมีลูกไม้นะคะ ไซส์โตนะคะ พี่ๆค่ะต้นนี้นะ ลูกไม้ไซส์โตนะคะ แบบนี้นะคะ หนูขอราคาที่ หกสิบ บาทนะคะ พี่ๆค่ะนะ สีแดงแบบนี้นะ ไซส์โตแล้วนะคะ เผื่อพี่ๆอยากได้นะคะ ราคาแค่ หกสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีพิเศษด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ น้องจะกัดแบบอ่าแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ เผื่อพี่ๆชอบนะคะ ไซส์โตแล้วนะ ต้นนี้นะคะ หนูขอราคาที่ เก้าสิบ บาทนะคะ เก้าสิบ บาทนะคะ เพราะว่าสวยจริงๆนะคะ ต้นนี้นะ เก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีลูกไม้กำลังกัดสีด้วยนะคะ พี่ๆค่ะต้นนี้นะกำลังน่ารักเลยนะคะ ต้นนี้นะ สี่สิบ บาทนะคะ พี่ๆค่ะ สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้นะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ต้นนี้นะคะ หนูให้ราคา สิบห้า บาทนะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ สิบห้า บาทนะคะ แล้วก็จะมีเพชรราชาด้วยนะคะ พี่ๆค่ะนะ เพชรราชานะคะ กระถางละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ พี่ๆค่ะต้นนี้นะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองเพชรราชานะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ กวางฝากอ่าหัวบอนสีด้วยนะคะ จะเป็นลูกไม้อ่าใบกลมแล้วก็ใบทรงไทยนะคะ ส่วนมากนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะมีเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ หนูหนูจะไม่เก็บอ่าบอนสีไว้นะพี่ๆไอหัวบอนสีอ่ะหนูจะแถมให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่สั่งซื้อใน อี พี นี้นะคะ หนูจะแถมไปให้นะคะ แถมไปให้พี่ๆฟรีๆเลยนะคะ ที่มียอดสั่งซื้อใน อี พี นี้นะคะ พี่ๆค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะกวางต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe สวนคุณกวาง Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางในการทำคลิปต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ จากใจเลยนะคะ สวัสดีค่ะ